กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Full Match Full Game คู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบราชบุรี เอฟ ซี ณ Thunder Dome Stadium และพบกับช่อง Fullback เช่นเคยครับ ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ ที่เข้ามารับชม อี พี ที่หนึ่ง คู่ระหว่างแบงคอกพบกับระยอง เอฟ ซี ซึ่งไม่ว่ายอดวิวจะเยอะไม่เยอะครับ ผมไม่แคร์ครับ เพราะผมอยากแชร์ในสิ่งที่ผมชอบให้กับเพื่อนๆได้รับชม นั่นก็คือการเล่นเกมฟุตบอลครับ ผ่านเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด Let's Go Patch ครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับ ที่สนใจอยากจะเล่นเกม PES สองพันยี่สิบเอ็ด Let's Go Patch ครับ สามารถติดต่อไปสอบถามกับแอดมินเพจได้เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ เรากลับมาสู่สนามกันต่อครับ ตอนนี้นักเตะทั้งสองทีมครับ ได้ทำการจับไม้จับมือเพื่อแสดงถึงมิตรภาพในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าในสนามเนี่ยใส่เต็มกันแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง นี่ครับ และเมืองทองครับ ของจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ ฟอร์มไม่ค่อยจะดีเลย ใครที่เป็นแฟนเมืองทองอย่างผมเนี่ย ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยพอสมควรครับ ส่วนทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี ทีมเยือนก็ต้องบอกว่าฟอร์มสวนทางกับเจ้าบ้านเลยครับ เพราะตอนนี้ราชบุรีอยู่ในกลุ่ม top four ครับ และที่สำคัญเลยครับ เขาได้ไป เอ ซี แอล ด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าเมืองทองที่ฟอร์มแบบนี้เจอกับราชบุรี ซึ่งฟอร์มดีขนาดนี้ เป็นเรื่องที่ยากแน่นอนครับเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกฟุตบอลกลมๆ มีลมอยู่ข้างใน ยิ่งเราใช้จอยบังคับเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ Let's go เอาละครับ เกมใน สี่สิบห้า นาทีแรกระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบราชบุรีครับ ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ เมืองทองได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ทิสตองโด ทิสตองโดไหลให้กับปุรเชษฐ์ สรวัตร อ้อขออภัยครับ สรวิทย์ โอ้โห สรวัตรนี่ตำนาน เจ็ดร้อย ลูกนะครับ ไปกันต่อครับ จังหวะนี้ทิสตองโดขึ้นมาทำไง เปิดครับ โอ้โห โดเสาสามของจริงครับ ราชบุรีเก็บบอลได้ และจังหวะนี้จะสวนกลับ บอลอยู่ที่สเตฟานซอนคอฟ มาที่สรวิทย์ ทิสตองโด ปุรเชษฐ์ ปุรเชษฐ์ ยกให้ทิสตองโดครับ จังหวะนี้ทันไหม โอ้โห เกี่ยวบอลไม่ดีครับ เป็นลูกทุ่มของราชบุรีทีมเยือนครับ อภิสิทธิ์โสรดา ทุ่มให้กับโจนาธาน ออกมาที่เจสซี่โคเลน ย้อนกลับมาให้โจนาธานเข็มดีอีกครั้งครับ ราชบุรีก็ไม่เร่งครับ ค่อยๆต่อบอลกันไปครับ ธนวัฒน์ให้กับเอ็นจิว่า จักรพันธ์แทงมาให้อภิสิทธิ์ เอ็นจิว่ายกมาแล้วจังหวะนี้ เนียเกบ้า ทำไงต่อครับ เปิดลูกนี้ ติดสเตฟานซอนคอฟครับ เป็นเตะมุมของราชบุรี จังหวะนี้ครับราชบุรี เปิดมุมโดยจักรพันธ์แก้วพรหมครับ วันนี้ก็กลับสู่ถิ่นเก่าครับจักรพันธ์ ไปกันต่อครับในสนามวันนี้ราชบุรียังครองบอลอยู่ครับโจนาธาน ยังไงครับ ราชบุรีโดนลุมนะครับโอ้โหเมืองทองลุมดีจริงๆครับ จังหวะนี้ต้องย้อนมาที่กองหลังอีกครั้งครับโจนาธาน มาที่อภิสิทธิ์ครับ จักรพันธ์แก้วพรหม โจนาธาน เปิดมาทางขวาครับจังหวะนี้ มูตาโบ เปิดยาวๆขึ้นมาครับจังหวะนี้ทิสตองโดเก็บบอลได้ครับแล้วก็บอลเข้าทางเมืองทองครับจะสวนกลับไหมสรวิทย์ ให้กับกรวิทย์ทัศะ เมวิน คณะคำยก คณะไหลมาที่ทิสตองโดอีกครั้งครับ แล้วก็มาที่ปุรเชษฐ์คึงครับคึงแล้วก็ทำไงครับ ตัดเข้ากลาง มาที่เมวินเมวินครับโอ้โหจะตอกส้นให้คาคณะครับ ทิสตองโดตัดได้อ้าวลูกนี้เสียบอลให้กับราชบุรีเอ็นจิว่า ธนวัฒน์ มาที่จักรพันธ์ มุตโบ โจนาธานเข็มดี เนี่ยครับราชบุรี ค่อยๆต่อบอลครับยังไม่เร่งครับแล้วจังหวะนี้โอ้เมืองทอง เสียทุ่มให้กับราชบุรีเหมือนเดิมครับ จังหวะนี้ราชบุรีกำลังจะครองบอลแล้วจะลุกได้ไหมครับโอ้แล้วโดนตัดบอลครับจังหวะนี้ ยังไงครับเข้ากลางมา ปุรเชษฐ์พลิกให้กับคณะคำยกคณะจี้ครับโอ้กองกลางหายไปไหนครับราชบุรีโอ้โหคณะเกือบเสียบอลครับ สรวิทย์พันทองอ้าวย้อนอย่างนี้ครับเสียบอลครับ จังหวะผิดพลาดของเมืองทองครับราชบุรีโต้กลับยังไงครับ ยังไงครับตาหน้าโอ้โหไม่ทันครับ ติดไมเคิลเกมเตอร์ แล้วก็ เมืองทองครับขึ้นมาที่ทิสตองโดทิสตองโด สรวิทย์ ปุรเชษฐ์เท่าสนิท วนมาแล้ว โด overlap มาให้ครับแล้วก็จังหวะนี้ ตัดเข้าในให้สรวิทย์สรวิทย์ทำไงครับโอ้ยจังหวะนี้ฟาวล์ ครับโจนาธานเข็มดีครับไปทำฟาวล์สรวิทย์พันทอง เป็นฟรีคิกของ Muangthong United ครับนี่ครับ โดนแย่นิดนึงครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ โจนาธานก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับ passion เยอะอยู่แล้วครับคนนี้ มาดูจังหวะฟรีคิกของสรวิทย์พันทองกันครับ จังหวะนี้ครับเล็งก่อนครับสรวิทย์ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่เล่นลูกฟรีคิกได้ยอดเยี่ยมนะครับแต่จังหวะนี้เล่นลูกสุดกับทิสตองโดยิงโอ้โหจะยิงหยดหยอดครับ ติดกำพลครับจังหวะนี้ ไหลไปที่โจนาธาน อภิสิทธิ์โสรดาย้อนมาที่มุตตโบ แล้วจังหวะนี้เสียบอลให้กับเมวินเมวินสับขาหลอกเล็กน้อยแล้วจังหวะนี้จะกระชากโอ้โหไม่ผ่านครับ แล้วก็มุตโบไม่ออกด้วยครับโอ้สุดยอดมากครับจังหวะนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับราชบุรีไม่เร่งครับ แล้วก็โยนจังหวะนี้ เมืองทองตัดบอลได้ เมวินพิง โอ้โห โจนาธาน แกเล่นดีมากเลยครับ ประกบตัวได้ยอดเยี่ยมทีเดียว ไปกันต่อครับ จังหวะนี้ราชบุรีสวนกลับมา ตาหน้าขึ้นมาแล้ว ตาหน้าทรงวุฒิไข้ควรครับ มาเบรกไว้ สุดยอดมากครับ และจังหวะนี้โยนครับ ยังไงครับ แล้วก็สรวิทย์พันทองครับ ตัดบอลได้ กรวิทย์ทัศะ เอาละครับ ไหลมาที่คาคณะคำยกครับ จังหวะนี้ไม่มีกองกลางครับ แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ ซีโฟคาคณะคำยกครับ ลูกนี้ โอ้โห ลูกเก่งของเขาอยู่แล้วครับ ซีโฟคาคณะคำยกครับ แดนโชว์ไปหนึ่งจังหวะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ จังหวะสวนกลับของเมืองทองยูไนเต็ดครับ นี่ครับ แล้วผู้เล่นของราชบุรีกองกลางครับ ลอยแล้วครับ ทำให้ซีโปคาคณะคำยกครับ มีจังหวะยิงไกลครับ ต้องบอกว่ายากเลยครับกำพลลูกนี้ แต่คาคณะเป็นลูกเก่งของเขาอยู่แล้วครับ ลูกยิงไกล เข้าข้อมากครับ จังหวะนี้ เนี่ยครับ โอ้โห สุดยอดครับ คาคณะคำยก เอาละครับ แล้วก็เป็นประตู หนึ่งศูนย์ ของเมืองทองยูไนเต็ดครับ ขึ้นนำราชบุรีไปแล้วครับ นาทีที่ สี่สิบห้า และกรรมการทดแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับ ได้ประตูในนาทีสำคัญก่อนหมดเวลาเลยครับ เอาละครับ อภิสิทธิ์ขึ้นเกมมา จังหวะนี้ราชบุรีทำไงครับ เมืองทอง และจังหวะนี้ยิงครับ เอ็นจิว่า โอ้โห อามินเกมส์ สุดยอดมากครับ ประตูคนใหม่ของเมืองทองครับ โอ้โห ไม่ค่อยอวยเลยครับ ก็จบครึ่งแรกไปครับ เมืองทองขึ้นนำราชบุรี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมนี้ครับ ก็ยังไม่ค่อยมีการเปิดเกมเข้าใส่กันเท่าไหร่ครับ สังเกตได้ว่ามีการจบสกอร์ที่ค่อนข้างน้อยครับ เมืองทองยิงไปสองเข้ากรอบสอง ส่วนราชบุรีครับ มีโอกาสแค่หนึ่งครั้งเข้ากรอบหนึ่ง ส่วนการครองบอลก็สูสีกันครับ เมืองทอง สี่สิบเจ็ด แล้วก็ราชบุรี ห้าสิบสาม ไปกันต่อที่ สี่สิบห้า นาทีครึ่งเวลาหลังครับ บอลอยู่ที่ราชบุรี ราชบุรีขึ้นเกมมาที่ตาหน้า ตาหน้าย้อนกลับมาเจสซี่โคเลน ยกให้ตาหน้า โอ้โห สุดยอดมากครับ ทรงวุฒิ แล้วก็โอ้โห กำลังชมนะครับ จ่ายบอลแป๊กซะงั้นครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ เข้ากลางมา เอ็นจีว่ายิงไม่ค่อยเต็มข้อเท่าไหร่ครับ ออกนอกกรอบไปครับ นี่ครับ เกมโวยเพื่อนเลยครับ พลาด พลาดง่ายไปหน่อยครับ ทรงวุฒิจังหวะนี้ นี่ครับ แต่ดีครับที่ เอ็นจี ว่ายังยิงไม่ค่อยเข้าข้อเท่าไหร่ครับ เสียดายครับ จังหวะนี้ โอกาสครั้งแรกในครึ่งเวลาหลังของราชบุรีครับ ก็ถือว่าอยู่นิ่งไม่ได้นะครับ ราชบุรีต้องมีการเปิดเกมแลกกันบ้าง แล้วก็มีการขยับตัวเลยครับ ส่งอิกซานฟันดี้ลงครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนครับ กฤษณานนท์ครับ ลงแทนทศวรรษครับ ราชบุรีก็ยังครองบอลได้อยู่ครับ ตอนนี้เจสซี่โคแลน โชนาธานเข็มดี มาที่ธนวัฒน์ ธนวัฒน์ออกมาที่อภิสิทธิ์โสรดา อภิสิทธิ์ โอ้โห จังหวะนี้โดนทำฟาวล์ครับ นี่ครับ จังหวะนี้เป็นปุรเชษฐ์ทอดสนิทครับ ไปทำฟาวล์อภิสิทธิ์โสรดา ฟรีคิกเปิดเข้ามาของราชบุรี เปิดหยอดๆมาจังหวะนี้พักกก แล้วก็ บอลยังเข้าทางราชบุรี ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้โห เกือบแย่งได้ครับกรวิทัศน์ เจสซี่โคแลน โอ้โห ผู้ตัดสินว่าไงครับ ให้เป็นฟาวล์ของราชบุรีครับ นี่ครับ เกมเตอร์ครับ ไม่เห็นด้วยครับ ก็จังหวะนี้ครับ เป็นฟรีคิกของราชบุรีครับ นี่ครับ ทรงวุฒิ ยังงงๆกันอยู่ครับ ผมก็ยังงงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ บอลอยู่ที่ธนวัฒน์ เปิดมาจังหวะนี้ไม่มีอะไรครับ แต่ก็ราชบุรีเก็บบอลได้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ราชบุรีครองบอลได้ค่อนข้างเยอะครับ ครึ่งหลัง แล้วก็จังหวะนี้เจสซี่โคแลน เปิดมาให้ตาหน้า ตาหน้าครับ โยนมา ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วโอ้โห ใครว่าไม่มีอะไรครับ นี่ครับ ธนวัฒน์ สุดยอดนะครับ อามินสเกม โอ้โห จังหวะมันเหมือนจะไม่มีอะไรครับ นี่ครับ แต่มีอะไรครับ ซอนคอฟ โหม่งตั้งให้ธนวัฒน์ยิงครับ โอ้โห เต็มข้อเลยครับ แต่ก็ต้องชมคนนี้ครับ อามินสเกมครับ ปลายนิ้วมือเลยครับ เอาละครับ ไปกันต่อครับ ราชบุรีเล่นลูกเตะมุมสั้นครับ แล้วก็โยนหยอดๆมา เกม โอ้โห มั่นใจครับ แล้วโยนบอลยาวเลยครับ เนวิน แปะไปให้คณะ ยังไงครับ บุรเชษฐ์แทงครับ จังหวะนี้ ทิสตองโด โอ้โห เร็วมากครับ แล้วจังหวะนี้ มูโตโบต้องเบรกครับ โอ้โห ทิสตองโดครับ กระชากอย่างกับกองหน้านะครับ ลูกนี้ โอ้โห นี่ครับ ขอสักหน่อยครับ ทิสตองโด โอ้โห หมุน สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ จังหวะนี้ เอาละครับ เป็นฟรีคิกของสรวิทย์อีกครั้งครับ จังหวะนี้ จะเล่นยังไงครับ ทิสตองโดยืนอยู่ด้วยครับ จังหวะนี้ จะโดไหมครับ จังหวะนี้โดไหลให้กับสรวิทย์ครับ แล้วก็ยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับ นกตายเลยครับ ป้ายข้างสนามยังบอกเลยครับว่าใครๆก็บินได้ครับ โอ้โห มาได้จังหวะจริงๆครับ กับลูกยิงของสรวิทย์ลูกนี้ เสียดายมากครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ ยังนำอยู่ครับเมืองทอง ครับ แล้วก็ราชบุรีเล่นบอลสั้น ออกมาที่อภิสิทธิ์ ยังไงครับ เอ็นจีว่า เอ็นจีว่ากระชาก กระชาก กระชากแล้วยังไงครับ ทิสตองโดก็ลงมาช่วยเกมรับได้เหมือนเดิมครับ เอาครับ ยังอยู่ที่ราชบุรี อภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ทำไงครับ เปิด แล้วก็ลูกนี้ครับ โอ้โห อีกซานครับ เกือบไปครับเมืองทอง ดูครับจังหวะนี้ ขึ้นมาได้ลุ้นเลยครับ ราชบุรี เหมือนจะไม่มีอะไรอีกแล้วครับ แต่ลูกนี้ โอ้โห โฉบตัดหน้าทรงวุฒิไข้ควรได้ครับ อีกซานฟันดี้ เสียดายอีกแล้วครับ ราชบุรี แล้วก็จังหวะนี้ครับ มีการเปลี่ยนตัวครับ ธีรพงษ์เยาะเย้ยครับ โอ้โห เด็กเก่าของเมืองทองครับ แล้วก็เมืองทองเปลี่ยนจตุรพัฒน์สธรรมครับ ลงมาแทน ทรงวุฒิไข้ควรครับ โอ้ แล้วก็ เป็นบอลของราชบุรี ธนวัฒน์ กฤษณานนท์ ไหลมาที่ตาหน้า ตาหน้าไหลคืนมา ให้อีกซานไขว้แล้วจังหวะนี้ยิงครับ แล้วก็เข้าทางตาหน้า หยอด โอ้โห เกมครับ ช่วงกำลังมั่นใจครับ จังหวะนี้ แล้วก็โยนยาวให้กับกรวิทยาสะเลยครับ ไขว้ กรวิทย์ให้กับ เมวิน เมวิน ฝากมาให้กับปุรเชษฐ์ ปุรเชษฐ์วนแล้วก็ให้ทิสตองโดครับ เติมมาสุดเส้นเลยครับ โดจังหวะนี้ สุดเส้นแล้วก็เปิดเข้ามาครับ โอ้ยังไม่ผ่านกองหลังของราชบุรีครับ จังหวะนี้ยังไงต่อครับราชบุรี โดนเมืองทองเพสซิ่งครับ สรวิทย์ สรวิทย์ อุ้ยก็ไม่ผ่านโจนาธานเหมือนเดิมครับ โอ้โห ต้องบอกว่าแกเล่นดีจริงๆครับโจนาธานนัดนี้ แล้วก็ราชบุรีครับได้บุกต่อครับ ตาหน้า จังหวะนี้ทำไงครับ ไหลมาครับ ก็ไม่ผ่าน แล้วก็ กรวิทย์ครับ ไหลมาให้กับสรวิทย์ สรวิทย์เข้ากลางครับ กลางของราชบุรีไม่ค่อยจะมีครับช่วงนี้ แล้วก็ไม่ผ่านโจนาธานเหมือนเดิมครับ โอ้โห ราชบุรีครับใส่กองหน้าเต็มสูตรแล้วครับ หวังเอาประตูเหมือนกันครับ แล้วจังหวะนี้จังหวะสวนกลับครับ โอ้ยแล้วลูกนี้โดนเสียบครับ ผู้ตัดสินยังไม่ว่าอะไรครับ ไปกันต่อครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ โอ้ยธีรพงษ์เยาะเย้ยครับ ตัดจอครับ โอ้เกมส์อีกแล้วครับ แต่ลูกนี้เหมือนจะล้ำหน้าด้วยนะครับ โอ้โห จานเอียงครับ จะเกิดแต่ว่าเกมคุมกำเนิดครับ แล้วลูกนี้ โอ้โดนใบเหลืองเฉยเลยครับ จังหวะไหนครับเนี่ย ไม่ได้โฟกัสเลย อ๋อ จังหวะฟาวล์ที่ไปเสียบตาหน้าครับ โอ้โห กำลังโฟกัสกับลูกยิงของธีรพงษ์อยู่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเกมเปิดขึ้นมา โอ้เปิดไม่ดีครับเกมแต่เกือบไปครับ แล้วก็มาที่ทิสตองโด ให้เข้ากลางมา เมวิน เมวิน ฝากคณะ ฝากคณะทำไงครับ เล่นกับสรวิทย์ นะครับ ไม่รีบเหมือนกันครับเมืองทอง แต่ลูกนี้จังหวะนี้สรวิทย์ครับ สอดมาแล้วยิงลูกนี้นกอีกแล้วครับ โอ้โห สรวิทย์พันทองครับ เป็นอีกหนึ่งโอกาสของพี่แกนะครับ โอ้โห โอกาสค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ยิงยังไม่เข้าข้อครับ จังหวะนี้ เสียดายครับ ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างเยอะนะครับ ในเกมนี้ของสรวิทย์พันทอง เอาละครับ เข้าสู่นาทีที่ แปดสิบหก แล้วครับ เหลือไม่ถึง สี่ นาทีแล้วครับ ราชบุรีจะทำอะไรต้องรีบทำครับ จังหวะนี้ขึ้นเกมมาที่ตาหน้าครับ วันนี้แกเด่นจริงๆครับ จังหวะนี้เปิดให้กับธีรพลเยาะเย้ยครับ โอ้โห จะเอาให้ได้เลยครับ ยิงทีมเก่า โอ้โห แต่ก็หลุดกรอบไปครับ จังหวะนี้ของธีรพลเยาะเย้ยครับ นี่ครับ ทาน่าครับ แกเด่นจริงๆครับ วันนี้ แล้วก็ยิงเนี่ยครับ โอ้ย เสียดายครับ ราชบุรี เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วครับ อามีสเกมครับ เปิดบอลขึ้นมา จังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านโจนาธาน แล้วก็เป็นบอลสวนกลับของราชบุรี แล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บ สี่ นาทีครับ จังหวะนี้ธนวัฒน์ทำไงครับ ไม่ผ่านสรวิทย์ครับ โดนแย่งไป จังหวะนี้เมืองทอง สวนไหมครับ ยังไงครับ โอ้แล้วรอสรวิทย์วิ่งเติมเลยครับ โอ้กลางมันโล่งมากครับราชบุรี แต่ดูจังหวะนี้ครับสรวิทย์ทำไงครับ โอ้โห ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าเลยครับ มูโตโบ อ่า แล้วก็เป็นฟรีคิก นาทีแทบจะสุดท้ายนะครับของเมืองทอง นี่ครับ มูโตโบโวยวายเลยครับ โอ้ดูสรวิทย์แกก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับ แต่ลูกนี้มูโตโบก็เข้าบอลไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ เสียเหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะเป็นฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะเป็นสรวิทย์เนี่ยครับ ที่จะลองดู นี่ครับ ฟรีคิกนาทีสุดท้ายครับ สรวิทย์ โอกาสในเกมค่อนข้างเยอะครับ มาดูจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ยิงเรียบร้อยครับ สรวิทย์พันทองครับ โอ้เอาจนได้ครับ นาทีสุดท้ายครับ เก้าสิบสามจุดห้าห้า ห้าสิบหก ครับ โอ้โห นี่ครับ โค้งโค้งครับ โอ้โห ความพลพุ่งสุดตัวแล้วครับ เอาจนได้ครับ สรวิทย์พันทอง หลังจากพยายามยิงค่อนข้างเยอะครับในเกมนี้ครับ นี่ครับ สะใจนะครับ สรวิทย์ เอาละครับ เมืองทองก็น่าจะปิดเกมแล้วครับ นาทีที่ เก้าสิบ บวกขนาดนี้ เรียบร้อยครับ โอ้โห จบเกมครับ เมืองทองสามารถเอาชนะราชบุรีไปได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกยิงของกาคณะคำยศ และก็สรวิทย์พานทองครับ โอ้ นาทีสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ต้องให้แกจริงๆครับ เด่นจริงๆครับ ถึงแม้จะใช้โอกาสค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับสถิติหลังเกมครับ จะเห็นได้ว่าครึ่งเวลาหลังครับมีการเปิดเกมแรกกันทั้งคู่ครับ เมืองทองยิงไปถึง ห้า เข้ากรอบ สาม แล้วก็ราชบุรีครับยิงไป หก เข้ากรอบ สอง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่สุดมันครับ ก่อนอื่นก็ฝากไปด้วยไฮไลท์ของเกมนี้ก่อนครับ แล้วเราก็ไปพูดคุยกันหลังคลิปอีกรอบนึงนะครับ เอาละครับ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Full Match Full Game อี พี ที่ สอง คู่ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดพบราชบุรี ผลก็เมืองทองครับสามารถเอาชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ซึ่งในระหว่างเกมนะจะเห็นว่าผมอาจจะพากลำเอียงไปเล็กน้อยครับ เพราะว่าผมก็เป็นแฟนบอลเมืองทองครับ อารมณ์ก็จะเหมือนกับพี่บอบูครับ พากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรประมาณนี้ครับผม ก็สุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่รับชมจนจบคลิปของเรานะครับใน อี พี ที่สอง ส่วนใครที่อยากจะพูดคุยหรือว่าอยากให้เราทำแมตช์ไหน full match ไหนก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ หรือว่า เม้นใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ายังไม่มีใครมาเม้นหรือขอ ผมก็จะทำของผมเองนะครับทำไปเรื่อย ไม่รู้จะทำไปทำไมด้วย แต่ก็ทำเพราะความสนุกครับ เพราะว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นนั่นเองครับ และที่สำคัญเลยครับ ฝากอีกนิดนึงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ฝากติดตาม Full Match นัดต่อไปด้วยครับว่าจะเป็นทีมอะไรนัดไหนครับ สำหรับวันนี้ครับไม่มีอะไรมากครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย